สวัสดีครับ ทำกินเองกับคริสนะครับ วันนี้โจ๊กหมูสับไข่เค็มครับ เมนูง่ายๆนะครับ แต่คริสจะทำให้มันง่ายแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นนะครับ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีทำแบบเสิร์ฟชามเดียวนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะทำแบบเสิร์ฟหลายๆชามมาให้ดูกันนะครับ ก่อนลงมือทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับ และก็ก่อนดูคริสทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของเราบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่หมูสับนะครับ ให้เลือกหมูสับที่ติดมันสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาทำโจ๊กเนี่ยจะได้นุ่มๆแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ซอสฝาเขียว ผงกระเทียมครับ ใครไม่มีจะใช้เป็นกระเทียมสับก็ได้นะครับ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ แล้วก็พักไว้ไปเตรียมทำอย่างอื่นกันต่อครับ มาที่ไข่เค็มครับ วันนี้คริสใช้ไข่เค็มไชยานะครับ แบบที่ยังไม่ต้มเนาะ อันนี้ได้สปอนเซอร์มาจากข้างบ้านนะครับ เอามาตอกใส่ถ้วยก่อนนะครับ ไข่เค็มไม่ใช่ไข่สดนะครับ อาจจะเน่าเสียได้ครับ ถ้าตอกใส่หม้อเลยเนี่ย บางทีอาจจะได้ทิ้งโจ๊กทั้งหม้อเลยก็เป็นได้นะครับ มาถึงผักชีครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ ตัดรากเก็บไว้ทำอย่างอื่นครับ เราจะใช้แค่ส่วนต้นนะครับ ก็ตรงโคนๆนะครับ ก็ซอยให้ละเอียดหน่อย ตรงปลายช่วงใบก็ซอยให้ห่างหน่อยครับ ต้นหอมครับ ล้างเรียบร้อยแล้วตัดรากทิ้งแล้วก็ซอยเช่นกันครับ พอซอยทั้งต้นหอมผักชีเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาไปเก็บไว้ก่อน อย่าไปเก็บไว้ตรงที่ร้อนๆหรือว่าตรงที่โดนลมโกรกนะครับ เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวซะก่อนที่เราจะเอามาใช้นะครับ มาลงมือต้มโจ๊กกันครับ ตั้งหม้อเลยครับ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ คริสใช้ข้าว 7 นาทีนะครับ วันนี้ใครจะใช้เป็นข้าวสารเอามาตำหรือเอามาปั่นก็ได้นะครับ ใส่ข้าวลงหม้อแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ สำหรับน้ำเนี่ยข้าว 7 นาทีเนี่ย ข้าว 1 ส่วนต่อน้ำ 10 ส่วนเลยนะครับ เสร็จแล้วคนเลยนะครับ อย่าให้ข้าวเป็นก้อนครับ ถ้าใครต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วใส่ข้าวเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะครับ เราต้องใส่ข้าวในอุณหภูมิปกติครับ ตามด้วยซุปผงครับ ถ้าใครใช้น้ำซุปในการต้มข้าวก็ข้ามตรงนี้ไปครับ เสร็จแล้วก็คนให้ซุปผงของเราละลายนะครับ ระหว่างรอเดือดก็คนเป็นครั้งคราวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโจ๊กเขาจะติดก้นหม้อได้นะครับ พอโจ๊กของเราเดือดแล้วก็ปั้นหมูสับเป็นก้อนๆใส่ลงไปเลย รอสักนิดนึงนะครับ ให้หมูสับของเราตึงๆตัวหน่อยนะครับ แล้วก็คนนิดนึง คนให้ถึงก้นหม้อนะครับ อย่างที่คริสบอกกลัวที่สุดคือเดี๋ยวจะไหม้ติดก้นหม้อนะครับ พอหมูของเราสุกแล้วก็ใส่ไข่ขาวของไข่เค็มลงไปเลยครับ คนให้ไข่ขาวเซ็ตตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่แดงตามลงไปครับ เอาโจ๊กกลบๆไข่แดงหน่อยนะครับ จะได้สุกเร็วๆ ถึงตอนนี้เนี่ยใครชอบไข่แดงสุกขนาดไหนก็ตามใจปรารถนาเลยครับ พอได้ขนาดความสุกของไข่ตามต้องการนะครับ ก็ยกลงเลยครับ ไปจัดเสิร์ฟกัน เราจะโรยหน้าโจ๊กของเราด้วยพริกไทยนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ใครมีขิงอ่อนเอามาซอยใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วยซอสแม็กกี้นะครับ เหยาะๆลงไปนิดนึงครับ ในหม้อเนี่ยคริสปรุงรสค่อนข้างอ่อนนะครับ เลยเอามาเติมตรงนี้ สำหรับใครจะใช้ซีอิ๊วขาวก็โอเคนะครับ แต่ว่าน้ำปลาไม่โอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอตัวไปเสิร์ฟโจ๊กก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้คริสบ้างนะครับ ใครอยากคุยอะไรทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยครับ ไปแล้วครับ ขอให้มีความสุขกับโจ๊กง่ายๆมื้อเช้านะครับ บ๊ายบายครับ